ค่ะสวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง FC ทางช่องกันด้วยนะคะ สวัสดีกันช่วงที่2นะคะ ช่วงแรกก็ลงแนวทาง เลขวิ่งแม่ลอยนะคะให้ FC ทางช่องกันเรียบร้อยแล้วนะคะ มีเลขวิ่งแม่ลอยแล้วก็เลขวิ่งสูตรที่1กับสูตรที่2เนาะที่เราลงไปให้นะคะ ก็ดูเป็นแนวทางกันไปเนาะ FC บางทีมันก็เข้าบางทีมันก็ไม่เข้านะคะ งวดที่ผ่านมาเลขวิ่งแม่ร้อยก็หลุดนะคะไม่เข้านะคะ แต่ คิดว่างวดนี้น่าจะไม่หลุดซ้ำต่อนะคะ FC เพราะว่า ไอ้ที่ผ่านมาเนาะแนวทางเลขวิ่งของแม่ลอยน่ะ ถ้า หลุดแล้วนะคะ งวดต่อไปส่วนมากจะไม่หลุดซ้ำนะคะจะเดินต่อนะคะ ก็คิดว่างวด วันที่16 ธันวาคม 2568 นี้เนาะ แนวทางเลขวิ่งของแม่ร้อยน่าจะเดินต่อนะคะไม่น่าจะหลุดซ้ำต่อนะคะ <coughs> ก็เป็นแนวทางกันไปเนาะ FC แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเช่นกันนะคะ เราเพิ่งจะสังเกตกล้วยเนาะ FC เราก็ เดินมาดู เกือบทุกวันนะคะ แต่มีเมื่อ วันสองวันนี่แหละเราไม่ได้เดินมาดูนะคะ พอวันนี้เราเดินมาดู กล้วยมันสุกคาเครือนะคะ สุกคาเครือแล้วก็แถมนกมันมา กินไปแล้วนะคะ เดี๋ยวว่าจะเอามีดมาตัด เครือกล้วยออกด้วยนะคะ นี่เอาไว้แบบนี้ก็ เสร็จนกหมดค่ะนะคะ ท้องทุ่งนาหน้าบ้านเนาะเขาก็เก็บเกี่ยวกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้มันมีรถนี่ FC เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นรถอัดฟางนะคะ กำลังอัดฟางอยู่ กองฟางที่เขาอัด แถวบ้านเราทางนี้เนาะ FC เขาคิด ก้อนละ37 บาทนะคะ ก้อนละ37ถ้า3ก้อนเขาก็เอา100 บาทนะคะ3ก้อน100นะคะ เก็บเกี่ยวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุ่งนาหน้าบ้านนะคะ บรรยากาศช่วง 4:30 นะคะ ยังไม่ได้เอาข้าวให้ เด็กๆกินเลยนะคะ เตรียมไว้แล้วแต่ยังไม่ได้เอาให้ นอนหลับอยู่ด้วยไม่รู้ว่าตื่นยัง แนวทางนี้เนาะ FC ก็จะลงแนวทาง 15 ชุดบนล่างให้นะคะ ให้FC เอาไปเป็นแนวทางกันเนาะ ชอบก็ลองตามกันดูเนาะ FC 15 ชุดบนล่างนะคะ ชอบก็ลองตามกันดูนะคะ แนวทางก็มีเข้าไม่หลุดเช่นกันนะคะ แต่ว่าแนวทาง 15 ชุดบนล่างนี่ ปี หนึ่งเนี่ยก็เข้าดีเดินดีอยู่นะคะ ก็จะหลุดเต็มที่ก็ประมาณ 4-5 ครั้งได้นะคะ ไปเป็นแนวทางกันได้เลยนะคะ เดือน 9 เดือน 9 <laughs> หิวข้าวยังลูก หิวยากหิวข้าวยัง ฮะ อนุหิวข้าวยัง เดือน 10ไปไหนอ้อเดือน 10อยู่นั่นนะฮะ เป็นเจ้าของบ้านไปแล้วเนาะน่ะฮะ ฮะ เป็นเจ้าของบ้านไปแล้วเหรอ ฮะ ขึ้นลงขึ้นลงนี่เป็นเจ้าของบ้านไปแล้ว นี่ให้อยู่เฉพาะแค่ในครัวนี่แหละค่ะ เราก็กวาดทั้งวันเลยนะคะอยู่บ้านก็กวาดทั้งวันเลย เพราะว่าเขาขึ้นไปก็ ไอ้พวก ดินพวกฝุ่นที่มันติดเท้าเขาเนาะมันก็ขึ้นตามไปด้วยนะคะ กวาดทั้งวันเลย <coughs> ปิดประตูหลังบ้านก็ จะร้องเข้านะคะ งิ้งงิ้งงิ้งจะร้องเข้า เอาเท้าไปเคาะประตูด้วยฉลาดด้วยนะ รู้จักเอาเท้าเคาะประตู จะเข้าไปข้างในเขาจะไปนอนนะคะชอบไปนอนอยู่ตรงหลังเครื่องซักผ้า อันนี้นอนไปแล้วเพิ่งจะตื่น เบาๆลูกเบาๆไม่ทะเลาะกันลูกไม่ทะเลาะกัน เอ้หนูเป็นพี่น้องกันหนูต้องรักกันไว้ อย่าทะเลาะกัน เล่นกันรุนแรงด้วย ไม่มีใครยอมใครด้วยนั้นน่ะ กินข้าวไหม หิวข้าวยังนั่น มาฉี่แตกตรงนี้อีกแล้วไหม ทำไมไม่ไปฉี่ตรงกองหินข้างนอก มาฉี่ราดตรงนี้อีกแล้วนี่ หิวข้าวยัง กินข้าวยัง แนวทางเลขวิ่งของแม่ลอยเนาะ FC งวดที่ผ่านมานะคะ ไม่เข้าหลุดนะคะ แม่ให้0กับ9เนาะ เลขมันออก52กับ22นะคะ งวดวันที่16ธันวาเนาะเลขวิ่งแม่ลอยนะคะ4กับ6นะคะ4กับ6 FC ลองสังเกตดูเนาะเนี่ยถ้ามันหลุดนะคะ หลุด เดิน1งวด หลุดเดิน1งวด หลุดงวดนี้น่าจะเดินนะคะ ไม่น่าจะหลุดต่อนะคะ4กับ6นะคะคาดว่าต้องมีตัวใดตัวหนึ่งมาให้เห็นแน่นอนนะคะ เป็นแนวทางกันเนาะ แนวทาง15ชุดบนล่างนะคะ งวดที่ผ่านมาเข้าที่52นะคะ เนี่ยข้างบนมันออก52เนาะ เลขออก252แล้วก็ข้างล่าง22นะคะ งวดนี้ก็ขอให้เดินต่อนะคะ15ชุดบนล่างนะ15ชุดบนล่างนะคะ FC มี23 25 26 29 20 35 36 39 30 35 30 56 59 50 69 60แล้วก็90นะคะแนวทาง15ชุดบนล่างเนาะ FC ชอบก็ลองตามกันดูเนาะ15คู่นะคะ ตัวเลขอาจจะหลายคู่นะคะหา FC หาแนวทาง นะคะ ดับ มาตัด ออกดูนะคะ ดับชนเด่นก็ให้เลือกเด่นกันไปเนาะ แล้วก็ ให้เน้น คู่ที่มันติด5 6 7เอาไว้นะคะ FC เนาะให้มันติด เลขเด่นประจำปีเอาไว้นะคะ คู่ที่ติด5 6 7มันจะมีคู่เนี่ย25 26 35 36 56 59 50 69 60นะคะ ให้เน้นคู่ที่ติด5 6 7เอาไว้นะคะ แต่มันไม่มีคู่ที่ติด7เนาะมีแค่คู่ติด5กับติด6อย่างเดียวนะคะ อย่างงวดที่ผ่านมาเลขมันออก52ข้างบนเนาะ FC ไหม5มันอยู่ในเลขเด่นเลขติดประจำปีอยู่นะคะ เป็นแนวทางกันไปเนาะ FC เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ้นุ้ยนับทรัพย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ